พี่ชายเผยอาการน้องแฟนคลับนนทนนท์ถูกเด็กสิบสี่จ่อยิง สืบเนื่องจากเหตุการณ์เด็กสิบสี่ปีกราดยิงในห้างพารากอนมีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บหลายรายหนึ่ง ในผู้ได้รับบาดเจ็บคือหญิงสาวแฟนคลับนักร้องหนุ่มชื่อดัง นนทนนท์ ที่เหล่าแฟนคลับด้วยกันได้มีการเคลื่อนไหวโพสต์ให้กำลังใจ และอัปเดตอาการ โดยล่าสุดมีการอัปเดตอาการบอกว่า อัปเดตอาการที่หนุ่งหนิงค่ะแอะเนื่องจากกระสุนโดนจุดสำคัญที่สมองสองนัดและที่ชายโครงอีกสองนัดค่ะ ตอนนี้อาการโคม่านะคะ ใส่เครื่องช่วยหายใจและไม่ตอบสนองต่อการกระตุ้นนะคะ หมอจึงไม่สามารถทำการผ่ากระสุนออกได้ ตอนนี้ทำได้แค่รอค่ะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพารากอน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกราดยิงพารากอน ในขณะที่หนุ่มนนท์ได้ทราบข่าวก็รีบส่งกำลังใจให้ทันทีทั้งรีทวิตและโพสต์อีโมจิหัวใจสีขาว ท่ามกลางแฟนคลับมาคอมเมนต์หัวใจสีขาวต่อรัวๆ นอกจากนี้ทีมข่าวช่องแปดได้สอบถามไปยังพี่ชายของคุณหนิง ผู้ได้รับบาดเจ็บโดยพี่ชายเผยว่า น้องตนทำงานแถวนั้นและไปทานอาหารเสร็จก็ไปเข้าห้องน้ำ จังหวะออกมาจากห้องน้ำเจอกับผู้ก่อเหตุ จึงถูกจ่อยิงสี่นัดกระสุนเข้าศีรษะสองนัดเข้าลำตัวสองนัด